ร้านทอง เวลาที่คนร้ายเข้าไปเนี่ยบางทีคนร้ายก็เข้าไปทุบตู้บ้างเขาก็ต้องมีมาตรการรักษาความปลอดภัยในรูปแบบต่างๆ
ค่ะ
เป็นข่าวจากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับว่ามีโจรอยู่สี่คนบุกร้านทองพกค้อนไปด้วยกะว่าทุบตู้เอาทองไป
ได้ทองแน่ ๆ เลย
แต่ผิดคิวเกิดอะไรขึ้นไปชมกันครับอ้าวทุบนะฮะอ้าวทุบ
ทุบเต็มแรงเลยนะคะ
ทุบอ่าเพื่อนมาฮะอ้าวช่วยกันหน่อยอ้าวทุบทุบทุบ
สี่แรง
เวลาผ่านไปเรื่อยๆเอ๊ะทำไมไม่แตกเออยังไงมันก็ไม่แตกฮะ
อื้อฮือ
ทองเทิงที่ตั้งใจจะมาเอาออกแรงแล้วกว่าจะยัดมือเข้าไปได้มันลำบากลำบนเอาทุบใหม่นะฮะคือถ้าเป็นกระจกมันควรจะแตกไปตั้งนานแล้วแต่ร้านนี้เขาไม่ได้ติดกระจกฮะเขาติดเป็นลักษณะพลาสติกโพลีคาร์บอเนต
อืม อืม
ซึ่งมันกันแรงกระแทกได้มากกว่าพลาสติกหรือกระจกธรรมดาถึงสิบเท่า
โอ้
เพราะฉะนั้นออกแรงกันเอาเป็นเอาตายกว่ามันจะเกิดรูเล็กๆเอามือไปควานไม่ถึงด้วย
ค่ะ
นี่ฮะ
เต็มเหนียว
ก็เลยได้ภาพแปลกๆแบบนี้ว่าต้องใช้แรงทุบอยู่นานกว่าตู้เขาจะแตกแต่เจ้าของร้านเขาเซ็งฮะบอกว่าค่าซ่อมตู้มันก็ไม่ถูกนะร้านนี้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับอยู่ที่เมืองชาอาลัมประเทศมาเลเซียคนร้ายสี่คนบุกเข้าไปทุบตู้กระจกในร้านทองเขาแล้วก็กระจกดังกล่าวเป็นลักษณะคล้ายๆกระจกกันกระสุน
อืม
มันก็เลยต้องออกแรงมากเป็นพิเศษนะครับคือทองเนี่ยไม่ได้เสียหายแต่เขาเซ็งตรงตู้พัง
ค่ะ ต้องติดตั้งใหม่
อ่าร้านต้องปิดประมาณสองสัปดาห์เพื่อซ่อมแซมตู้นะฮะ
ค่ะ
ถึงว่าทองจะไม่เสียแต่ก็เซ็งเล็กน้อยบ้านเราจะลองเอาไปใช้บ้างก็ลองดูอาจจะมีต้นทุนสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
นี่ฮะเข้าใจว่าถ้าจะเสียไปก็คงไม่กี่เส้นนะฮะเพราะว่า
อืม
มันใช้เวลาพอสมควรและภาพก็จับไว้ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ถ้าอยู่ในดงโจรนี่น่าติดนะคะ
อืม
<chuckles>
เพื่อความปลอดภัยนะฮะ
ค่ะ